สำหรับใครที่กลัวเรื่องโควิดนะครับ ไอ้ covid โอไมครอนเนี่ยครับ ผมแนะนำเลยนะครับ อย่าไปกลัวนะครับ ยิ่งเรากลัวนะครับ ยิ่งติดนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ยิ่งกลัวยิ่งติด เพราะฉะนั้นทำตัวปกตินะครับ ทำตัวปกติ พยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับ แมสนะครับแมสเวลาคุยกับคนอื่นนะครับ แมสคุยกับคนอื่นนะครับพยายามใส่แมสนะครับเวลาคุยกับคนอื่นนะครับถ้าอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแมส เวลาคุยกับคนอื่นนะครับย้ำเลยนะครับแมสเวลาคุยกับคนอื่น พยายามใส่ไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ จากดูข่าวนะครับยอดติดเยอะนะครับ และผมเชื่อว่า ยังติดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับติดเพิ่มไป เรื่อยๆนะครับพยายามดูแลตัวเองนะครับ แมสอย่าขาดนะครับแมส อีกอย่างนึงครับ วิธีการรักษานะครับ ก็รักษาตามที่หมอบอกเลยนะครับไปโรงพยาบาลนะครับแต่ตอนที่ผมเป็น ติดเชื้อเดลต้านะครับ ผมก็ได้ลง ไว้ใน YouTube เลยนะครับว่ารักษายังไงนะครับใน Facebook ผมก็มีนะครับ ว่ารักษายังไงแต่โอไมครอนนะครับ ผม ไม่เคยเป็นนะโอไมครอนนะครับ โอไมครอน คือจริงๆแล้วนะโอไมครอนผมว่ามันไม่ร้ายแรงนะเพราะผมคุกคีกับ คนตลอดเลยนะครับตลอดเวลานะครับ ตลอด12ชั่วโมงนะครับ10ชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่12นะครับ10ชั่วโมงนะครับตลอด10ชั่วโมงนะครับผมคุกคีกับคนรอบข้างตลอดนะครับ คนทั่วไปนะครับเป็นนับเป็น 400-500 คนนะครับ เป็นพันคนนะครับ 400-500 คน บางวันก็เป็นพันคนนะครับเดินเข้าเดินออกนะครับ เพราะว่าผมอยู่กับ ลูกค้านะครับผมต้องจัดสินค้าให้กับลูกค้านะครับ ก็เลยต้องเดินหาสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับเดินคุกคีกับลูกค้าไปนะครับ ถ้าเรารู้วิธีป้องกันตัวเองนะครับ ก็ติดยากนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าติดยาก ยิ่งภูมิคุ้มกันสูงๆอีกไม่ติดเลยนะครับ ถ้ามีภูมิคุ้มกันสูงนะครับ ภูมิคุ้มกันสูงก็สังเกตได้นะครับจากรอบแรกนะครับของเชื้อเดลต้านะครับ เชื้อเดลต้านะครับรอบแรกนะครับ แรงสุดนะครับแรงกว่าโอไมครอนนะครับผมว่านะครับ เพียงแต่โอไมครอนมันกระจายไวกว่านะครับ แต่เชื้อเดลต้ามันแรงกว่านะครับ มันลงปอดนะครับ สังเกตดูได้นะครับรอบแรกใครที่ติดนะครับนั่นก็คือภูมิคุ้มกันนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ มันดีอะไรแต่ดีไม่ 100% นะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้แล้วไม่ติดนะครับ รอบแรกของเชื้อเดลต้านั่นคือเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันดีอยู่นะครับ ถ้ามาเจอเชื้อโอไมครอนนี่ครับก็ ผมว่าน้อย น้อยมากนะครับตาม สร้างภูมิคุ้มกันแล้วนะครับ ในรอบแรกไม่ติดรอบโอไมครอนนี้ก็น่าจะไม่ติดนะครับน่าจะนะครับน่าจะไม่ติดนะครับ เพราะแฟนผมอยู่คุกเคียผมนะครับตั้งแต่ผมติดเชื้อเดลต้านะครับเขามาเช็ดตัวอะไรให้นะครับเขาไม่ติดนะครับเช็ดตัวอะไรให้ตลอดนะครับ แม้บางครั้งใส่บ้างไม่ใส่บ้างนะครับก็อยู่บ้านหลังเดียวนะครับ อยู่บ้านหลังเดียว อยู่ห้องเดียวนอนบางครั้งก็นอนที่เดียวนะครับ นอนเป็นบางครั้งนะครับที่เดียวนะ แต่ก็ไม่ติดนะครับมารอบนี้เขาก็ ไม่ติดนะครับ รอบนี้ผมก็โอไมครอนนี้ผมก็ไม่ติดนะครับ แต่มีคนมาไอมาจามใส่ตลอดนะ มาไอข้างๆจามใส่ตลอด ก็ยังไม่ติดนะ พอเรารู้นะครับว่าวิธีการป้องกันของเรา ป้องกันอย่างไรนะครับก็คือ1แมสนะครับ หาก ผมจะบอกเคล็ดลับให้นะครับมันมี ตามกรอบตานะครับตามกรอบตามันจะออกมันๆแบบ คล้ายๆมันเหนียวๆครับ มันจะเหนียวๆถ้าช่วงกลางวันมันกรอบตามเหนียวๆอะไรอย่างนี้นะครับตามจมูกเริ่มกันๆครับให้ไปล้างหน้านะครับ ล้างหน้าบ่อยๆนะครับ มันจะกันเชื้อได้นะครับบางทีเชื้อบางทีมากระทบไปกรอบตาอะไรอย่างนี้นะครับ คือเชื้อโรคนะครับไม่ใช่เชื้อโอไมครอนนะครับบางทีเชื้อโรคนิดๆหน่อยๆนะครับ มันเป็นคราบมันอะไรอย่างนี้นะไปล้างให้ล้างหน้าสะอาดไว้ แล้วก็ล้างมือให้สะอาด นะครับหมั่นล้างมือบ่อยๆไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ถ้ามีไข้ก็ลองกินยาดูก่อนนะครับ ถ้ามีไข้ลองกินยาตรวจ ATK ดูก่อน ว่าขึ้นหรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นก็กินยาตามปกตินะครับ แต่ถ้าขึ้นก็ ติดต่อ โรงพยาบาลนะครับ หาโรงพยาบาลรักษานะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อมันลงปอดนะครับ โรคนี้นะครับก็คือ เชื้อ ที่น่ากลัวสุดก็คือเชื้อลงปอดอย่างเดียวนะ ไอ้อื่นไม่น่ากลัวนะเพราะว่า ผมสังเกตดูไอ้คนที่เป็นติดเชื้อโอไมครอนหลังๆนี้ครับจะมีอาการไอเยอะนะครับไอเยอะมากนะครับกว่าจะหายนะครับ ผมสังเกตดูนะ แต่ผมก็เหมือนผมอยู่ คนข้างๆบ้านผมก็เขาก็ติดนะครับก็ติดผมก็คุยตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรพอเขาหายก็คุยตามปกติ ช่วงที่เขาเป็นก็ อยู่บ้านนะครับกวากไปซื้อของบ้างซื้อนี้บ้าง ช่วงนี้ใครติดก็ต้องบริการตัวเองนะครับหาซื้อของเองของตัวเองนะครับสำคัญที่สุดนะครับ สำคัญที่สุดสำหรับคนที่ติดแล้วนะครับแล้วออกไป ซื้อของด้านนอกนะครับพยายามใส่แมสนะครับ ใส่แมสสัก2ชั้นนะครับ คนที่ติดนะครับ เพราะว่าชั้นเดียวบางทีมันแพร่กระจายได้เชื้อในตัวนะ แพร่กระจายไปให้คนอื่นได้ แต่ถ้าใส่2ชั้น อย่างน้อยก็ได้ป้องกัน ไม่ให้ไปติดคนอื่นนะครับ บางคนเดินเดินผ่านคนมีภูมิคุ้มกันน้อยอยู่นะ โดนเชื้อ เข้าไปนะครับเดี๋ยวติด ไม่รู้อีโนอีเน่นะครับ ก็ช่วยป้องกันให้เขาหน่อยนะครับ บางครั้งเขาก็ใส่แมสมาแล้วนะครับใส่มาชั้นเดียวนะครับ เพราะแมสมันป้องกัน ได้แค่ มันไม่แน่นอนนะครับ เปอร์เซ็นต์ไม่แน่นอนนะครับ เพราะมีช่องโหว่ที่เชื้อจะเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าไม่ยืนคุยกัน เป็นนาที2นาที คงติดยากนะครับ ถ้าป้องกันอยู่นะ ก็ช่วยป้องกันกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้โรค นี่มันระบาดเยอะนะ ต่อวันนะครับหลายคนนะครับก็รอเวลานะครับรอเวลาเชื้อติดเต็มที่นะครับ สำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันดีก็ อยู่แบบตามตัวปกติเลยนะครับ ใส่แมสป้องกันนะครับ มีเจลแอลกอฮอล์ก็ใช้ไปนะครับ ก็ป้องกันตัวเองนะครับดีที่สุดนะครับ อย่าไปโทษคนอื่นนะครับโทษคนอื่นมันไม่ดีนะครับเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โทษคนนู้นคนนี้ว่าไปติดจากตรงนู้นคนนี้ สำคัญที่ตัวเองป้องกันไว้ก่อนนะครับ ตัวเองป้องกันดีนะครับ ป้องกันให้ดีที่สุดนะครับอย่าไปโทษคนอื่นนะครับ คิดในด้านที่ดีไว้นะครับ เพราะว่าโรคนี้นะครับ มันไม่ได้หายไปไหนนะครับ สังเกตดูได้นะครับโรคไข้หวัดไม่ค่อยมีแล้วนะครับ จะมีโรคโควิดเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับตอนนี้โรคโควิดเข้ามาแทนที่หมดเลยนะครับ เป็นเหมือนมีน้ำมูกไหลนิดๆหน่อยๆ ก็ขึ้น2ขีดนะครับ ระวังนะครับตรวจเจอขึ้น2ขีดนะครับเดี๋ยว อันนี้ผมสันนิษฐานไปเองนะครับ มีน้ำมูกไหลมีไข้นิดๆหน่อยๆนึกว่าเป็นหวัดพอตรวจเอ้า ขึ้น2ขีด ก็ต้องดูหมั่นดูแลตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับย้ำนะครับไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับดูแลตัวเองเยอะๆนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับออกไปด้านนอกก็ป้องกันตัวเองนะครับ ผม คุกคีกับลูกค้านะครับวันหนึ่ง500คนเป็นพันคนนะครับถ้าเขาติดนี่ครับคงติดทั้งหมดนะครับ ถ้าผมติดปั๊บนี่ ได้เชื้อจากผมทุกคนนะครับ เพราะผมคุกคีกับเขาตลอดนะครับ และเดินอยู่ในนั้นนะครับมันเป็นที่ ไม่ค่อยมีช่องระบายอากาศเท่าไหร่นะครับ มันแออัดนะครับบางทีอากาศร้อนอะไรอย่างนี้นะครับมีแต่พัดลมนะครับ ระบายนะครับไม่ต้องตามนะครับถ้าผมติดนะครับ คงติดหมดนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผม จึงดูแลตัวเองนะครับ ผมทำตัวปกตินะครับตอนนี้ใครมาไอมาจาม ไอจามอยู่ใกล้ๆครับผมก็ปกตินะ เพราะผมถือว่าผมกลับมาถึงก็ผม เข้าบ้านอาบน้ำทำตัวปกติอาบน้ำเข้านอนกินข้าวอะไรอย่างเนี้ย สำคัญ รักษาความสะอาดตัวเองนะครับ ดูแลความสะอาดนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคนะครับไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับ ถ้าติดเชื้อขึ้นมาก็ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับ ดูแลตัวเองก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ ถ้ากลัวนักก็อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้าน หรือถ้าอยากออกไปไหนนะครับกลัวๆอยู่นะครับก็พยายามใส่แมสไป2ชั้น3ชั้นก็ได้นะครับ คือแมส ช่วยได้เยอะนะครับแมสช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวไม่เป็นไรครับ ไม่ใส่ก็ได้ถ้าอยู่คนเดียว แต่ถ้าอยู่ เหมือนอยู่2คน3คนนะครับถ้าไม่มั่นใจว่าคนนั้นติดหรือเปล่าคนนี้ติดหรือเปล่าแต่ถ้ามั่นใจว่าเขาไม่ติดแน่นะครับเขาไม่มีเชื้อโควิดแน่ ก็คุยกันได้นะครับ คุยได้เปิดแมสคุยได้นะครับ แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ใส่แมสไว้ก่อน นะครับผม ไม่ต้องไปโทษคนอื่นนะครับย้ำนะครับอย่าไปโทษคนอื่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เห็นกระแสมัน เที่ยว คล้ายๆกับทำตัวแบบ รังเกียจคนติดโควิดอะไรอย่างนี้นะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่นะครับ ต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับ ต้องอยู่กับ เขาให้ได้นะครับ คือบางครั้งเขาไม่อยากติดครับ ไม่มีใครอยากติดโควิดหรอกครับ ตามผมผมก็ไม่อยากติดนะครับ ครั้งแรกผมก็ไม่อยากติดนะครับ แต่ ในเมื่อมันติด มันก็ติดนะครับ ติดโดยไม่แบบรู้ตัวนะครับผม รู้ตัวครั้งแรกที่เป็นเชื้อเดลต้านะครับของผม เชื้อเดลต้าผมรู้ตัวนะครับเพราะมีไข้ขึ้นนะครับ แต่โอไมครอนบางครั้งบางคน ติดแล้วไม่รู้ตัวนะครับ บางครั้งเขาก็ มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาติด ตรวจ ATK บางครั้งก็เชื้ออ่อนๆมันไม่ขึ้นนะครับ บางครั้งก็ไม่ขึ้นมันก็เขาก็ทำตัวปกตินะครับ อย่าไปโทษเขานะครับ มาตรวจเจอรอบหลังก็ ให้ เขาก็ไป รักษาตามตัวปกตินะครับ เข้ารับการรักษานะครับ รับยามาตานอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็หายตามปกตินะครับ เชื้อโอไมครอนที่ผมสังเกตดูนะครับ เพียงแค่ 4-5 วันนะครับ 4-5 วันเชื้อก็ตรวจไม่ค่อยขึ้นนะครับ 3 วัน 3 วันก็ไม่ขึ้นเลยครับ เชื้อมันอ่อนๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันยังสามารถแพร่กระจายไปให้คนอื่นหรือเปล่านะครับ ถามว่าผม อยากติดไหมผมไม่อยากติดนะครับ <laughs> รอบนี้นะครับเชื้อโอไมครอนเพราะว่า ตามคนที่ติดเขาก็ ติดแล้วก็หาย เพียงแค่3 วัน 4 วันก็หายแล้ว 4 วัน แต่ ที่เขาอยู่บ้านเป็น10 วัน เพราะว่าบางทีเชื้อมันกระจายให้คนอื่นได้ครับ ถ้าเชื้อกระจายให้คนอื่นไม่ได้เขาก็ 4 วันเขาก็ทำงานปกติแล้ว แต่นี้ คืออยู่ให้แน่ใจนะครับ 10 วันคือเชื้อกระจายให้คนอื่นไม่ได้ ให้แน่นอนดีกว่านะครับ ครับผม โอเคนะครับสำคัญอย่าโทษคนอื่นนะครับ อย่าโทษคนอื่นพยายามดูแลตัวเองนะครับ ใส่แมสทุกครั้งนะครับที่พูดคุยกับคนที่เราไม่มั่นใจว่าติดโควิดหรือเปล่านะครับ หรือมีเชื้อหรือเปล่านะครับ พยายามใส่แมสนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ที่เราพูดคุยกับคนอื่นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันทำความสะอาดนะครับ ร่างกายของเรานะครับ โดยเฉพาะหน้าตานะครับ ตานะครับจมูกนะครับ แล้วก็ปากนะครับ พยายามล้างหน้าบ่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าล้างหน้าบ่อยๆ ผมว่าโอกาสติดมันยากนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ